โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงฮันเด หมดแล้วหมดแล้ว แป๊บนึง พี่สาวฉันสู้สู้ <laughs> สุดยอดสุดยอดโอ้ย นี่แหละ มันอีนี่ไง ไม่งั้นมันเป็นอีนี่เนาะ แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน โอ้ย มัน หาเพลงก่อนหาพิณก่อน หาพิณที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ฟ้อนอ้อมบ้าน เสร็จอีกสองลาย โอเคพี่แอ้ อย่า อันนี้ท่าว่ายน้ำของนุสรบอกว่า เต้ยไปจ้า อันนี้คือ จะได้ออกกำลังกายไปด้วย โยโยโย <laughs> เต้ยไปเต้ยไปลดหุ่นไป ตึ๊ดตึง ฮ่า ม่วนม่วนม่วน ป้าแมวบอกว่าก่อนก่อนขอบคุณป้าแมวขอบคุณน้องพิงกี้ เออ พี่บอกยาวไปยาวไปอนุสรณ์ นั่นแหละเพราะว่าเขามีองค์รักอยู่ เออ สนุกเอาเลยทีเนี้ย นี่คือการลดหุ่นในตัวนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ถ้าไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสก็ แค่บอกว่า ขอซื้อเสียงหัวเราะต่อ โอเค <laughs> อย่าไปอย่าไป ถ้าเกิดคนไหนไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสเนี่ย อยู่บ้านก็ทำอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือมันจะออกกำลังกายได้ทุกส่วนนะพี่ๆเพื่อนๆ เนี่ยแข้งขาขยับไปเลย เอาวันละครึ่งชั่วโมง พี่น้องพิงกี้บอกว่า คืนนี้กระต่ายน้อยน่ารักครับ <laughs> เออใช่ นี่ไงน้องกระต่าย <laughs> เดี๋ยว <laughs> น้องกระต่ายน้อย เต้นไปเถอะท่าไหนก็เต้นไปเลย ย่อย่อย่อ เห็นไหมเนี่ย เราต้องอารมณ์ดีเราต้องสนุกสนาน <laughs> เพราะว่าอะไร แล้วมีองครักษ์ โอ้ เห็นไหมเนี่ยร้อนในเหงื่อแล้วเนี่ยพี่แอ้ เต้นแบบนี้ทุกวันรู้สึกว่าพุงจะยุบแน่เลยอ่ะ เอาครึ่งชั่วโมง บอกว่าสาวกระโปรงสั่น <laughs> ใช่ ดิ้ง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  <laughs> เออ